และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์การ์ดจอรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นรุ่นคิดว่ายอดนิยมก็ว่าได้นะ ก็คือรุ่น 6600 XT นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับผมพิษนะครับจาก iPitch Studio Channel นะครับ คลิปนี้ก็ มาแนะนำเรื่องของการ์ดจอนะครับ เป็นการ์ดจอรุ่นที่ ฮือฮากันมาสักเดือนหนึ่งแล้วแหละเนาะช่วงต้นเดือนเนี่ยมันก็ออกมาแล้วก็ แรงขุดเนี่ยมันเฮ้ยทำได้ดีนะแล้วก็กินไฟค่อนข้างน้อยนะครับ มันก็คือ 6600 XT เนาะของค่าย AMD นะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าตอนที่ผมซื้อมาเนาะผมซื้อมาทั้งหมด 8 ใบ 9 ใบเนาะช่วงนั้นเนี่ยก็ลองเอามาปรับจูนนะครับ เพราะว่าสูตรเนี่ยมันไม่ค่อยนิ่งนะ ก็ตอนนี้เนี่ยคิดว่าของผมเองนะผมพอใจระดับหนึ่งละ ผมก็เลยเอามาแชร์แล้วกันนะว่าปรับจูน setting ทำยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมทำในระบบ HiveOS นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอเลย โอเค ในหน้าจอครับ ก็เป็น rig ตัว 6600 XT นะครับ อันนี้จะมีปน 3060 Ti มาใบหนึ่งนะครับ เรามาดู 6600 XT เนาะมันก็วิ่งอยู่ 31.5 นะครับ แล้วก็ กินไฟอยู่ 50 นะครับ เนี่ยนะ นี่คืออัตราที่มันวิ่งเนาะ31.56 ประมาณนี้เนาะ แล้วก็กินไฟ 55 56 54 58 อยู่ช่วงนี้นะครับ ซึ่งผมก็จูนไปอย่างนี้เนาะ มาดูสูตรกันเลย สูตรการจูนนะครับ ก็คือ ปรับ core นะครับอยู่ที่ 1,350 ปรับ memory อยู่ที่ 1,100 นะครับ แล้วก็แค่นี้เองนะVD นี่ผมปรับอยู่หลายค่านะครับ มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจนะว่ามันทำได้ดีกว่านี้ไหมนะ แต่เท่าที่จูนแล้ววิ่งได้นิ่งสุดๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งวิ่งก็ยังไม่ดับเลยเนาะวันกว่าๆ จริงๆมันจูนได้เยอะกว่านี้นะ อย่างใบสุดท้ายเนี่ยของ ASRock นะครับ ตัว GPU 7 ของค่ายแดงอันนี้นะครับ มันวิ่งแบบว่า 34 เลยนะ ถ้าดันเมมขึ้นนะครับ ตัวเมมตัวนี้นะ ผมดันอยู่ที่ 1,100 อันนี้เนี่ย ก็ใน Windows มันจะอยู่ที่ 2,200 นะครับ ของค่ายแดงนี่มันจะสลับกับค่ายเขียวเนาะ ถ้าค่ายแดงเนี่ยใน Windows ได้เท่าไหร่ เอาจับ 2 มาหารนะครับ แล้วก็มาใส่ในนี้นะครับ มันก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้าค่ายเขียวเนาะ ใน Windows เป็นเท่าไหร่ เอา 2 ไปคูณ น่าจะประมาณนี้เนาะ นี่แหละเป็นตัวที่ผมว่านิ่งที่สุดละในรุ่นนี้นะที่เท่าที่จูนดูนะครับทีนี้ความคุ้มค่าเนี่ย คือ ช่วงที่ซื้อมาเนาะราคามันก็ใกล้เคียงกับตัว 1660 Super เนาะราคาไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ก็ถ้าได้ตัวนี้มาเนี่ย ถามว่าดีไหมผมในใจผมนะก็ว่าดีนะเพราะว่ามันกินไฟน้อยนะ อันนี้เนี่ยพอดีไม่ได้ใช้ไอตัวปลั๊กที่เป็นวัดวัตต์ได้นะครับมาวัดเนาะมันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นวัตต์ทิปคล้ายๆรุ่น570 580หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าก็คิดว่ากินไฟน้อยนั่นแหละนะสูสีกันก็มาลองค่ายแดงดูนะหลังจากที่ผมไม่ได้ใช้ค่ายแดงมาเป็นเวลา นานมากนะ ตัวนี้นี่จัดว่าดีเลยนะนิ่งกริบแล้วตอนนี้นะครับ จริงๆแอบจูนนะแอบจูนตรงนี้เป็น 1150 นะครับ บางใบก็ไม่ไหวเลยเนาะ reboot ตลอดเลยบางใบก็พอจะไหวอยู่มันก็จะวิ่งขึ้นไปได้ที่ประมาณ32กว่าๆนะครับ แต่ผมเน้นเป็นแบบว่าเอาแบบนิ่งๆแล้วกันเนาะขอแบบไม่ต้องวิ่งแรงมากเอาแบบนิ่งๆอยู่กันกับเรานานๆประมาณนี้เนาะไม่รีบ่อยอะไรเงี้ยนะจะดีกว่าก็สูตรนะครับก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครมีก็ลองไปกดดูได้นะครับจริงๆลืมบอกไปเนาะตัว HiveOS เนี่ยถ้าเราจะใช้รุ่น 6600 XT นะครับ สิ่งที่จำเป็นต้องทำเลยนะครับขั้นแรกเลยเนาะก็คือต้อง อัปเดตนะครับเป็นตัว เวอร์ชันนี้นะครับ819 เป็นขั้นต่ำนะครับไม่งั้นเนี่ยใช้ไม่ได้นะ หรือถ้าใช้ได้เนาะก็จะ overclock ไม่ได้นะครับ Memory เนี่ยจะตันนะครับ คือตอนแรกนะผมปรับไม่เป็นเนาะมันก็ไปปรับเป็นแบบว่าเอ้ยคิดว่าใส่ค่าลงไปได้เลยเนาะผมก็กดไปเลยที่ 2,000 พิมพ์ 2,000 ไปปุ๊บมันขึ้นในตัวหน้าจอ NB Miner เนาะขึ้นแค่1,000 เดียวประมาณนี้เนาะ ก็เลยมาลองจูดูอ๋อ เดี๋ยวนี้เขาเอามาหาร2แล้วเหรออะไรประมาณนี้แหละนะ ก็ประมาณนี้แหละนะก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันทีนี้ตัวโปรแกรมขุดนะครับอย่างของผมเองนะผมใช้เป็น NB Miner เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าผมตอนนี้ผม mix card นะครับเขียวใบหนึ่งเนาะพอดีมันเป็น 60 Ti ที่ไม่มีที่อยู่นะครับ วันก่อนมันพังเนาะแล้วก็เอาไปเคลมมาได้คืนมาละเนี่ย ก็เลยเอามาใส่ไปด้วยกันนะครับก็วิ่งกันอยู่9ใบประมาณนี้เนาะ ข้อดีของ HiveOS เนาะก็คือเขียวกับแดงปนกันได้นะเหมือน Windows เลยนะครับแล้วก็ control อยู่ในระบบเดียวได้ประมาณนี้เนาะ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันแหละนะแล้วก็ บางคนก็สามารถ overclock ไปถึง30กว่าได้นะก็แล้วแต่ใบเลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองมานั่งจูนนะครับตัวแรมเนี่ยมันขึ้นเป็นซัมซุงหมดเลยเนาะแต่ว่าความทนความเทินเนี่ยมันไม่เท่ากันนะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ กลัวเครื่อง reboot จังเลยเนี่ยนะ เปลี่ยนตัว ASRock นะเพิ่มเมมเป็น1150แล้วกันเนาะ มา เนี่ยนะแล้วกด apply นะครับ โอเคกด apply เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปสิงดูนิดนึงนะ น่าจะขึ้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอันนี้เครื่องมันแบบไม่มีอาการดับเลยนะ เป็นเวลา เนิ่นนาน เฮ้ยทำไมเงียบไปละ ใจคอไม่ดี อ่ะ AMD Setting Apply เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอดูผลงานเนาะ เราเข้าไปสิงในเครื่องเลยนะครับ กดพิมพ์ว่า miner นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น จอด โอเคนี่เริ่มดันแล้วนะครับ Memory นะครับ Memory Clock เนี่ยจาก1099นะครับอันนี้นะ ก็ ตอนนี้ดันเป็น1150เนี่ยนะครับ clock ก็วิ่งไม่ใช่ clock ตัวแรงขุดนะมันก็ดันขึ้นมา3194แล้วนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วเป็น3280แล้วนะครับ คือได้แค่บางใบนะ แล้วก็ไม่ค่อย stable นะครับ reboot บ่อย ที่ผมทำอยู่นะอาจจะเป็นเพราะว่าบางใบมันอ่อนแอนะอันนี้มัน mix กันมานะครับก็ต้องค่อยๆจูนนะแต่ว่าจูนแล้วมันก็จะดีขึ้นแหละเนี่ย พอจูนเมมขึ้นนะ มันก็จะกินไฟเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ว่ากันไปเนาะ เอาเป็นว่ามันก็จูนได้อยู่นะเอ้ยนี่ขึ้นมาอีกละ 32.79 ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูนะครับสูตรนี้นะ1350 นะครับ VDD 700 Memory 1100 ถึง 1150 นะครับประมาณนี้เลยนะวิ่งก็อยู่ประมาณ 31 ถึง 32 ถึง 33 นะ ก็ลองไปใช้กันดูได้ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละนะ <laughs> มารีวิวเล็กๆน้อยๆนะพอดีได้การ์ดมาก็เอาลองมาประกอบดูนะแรงขุดดีแล้วก็ตัวนี้กินไฟน้อยนะในทางทฤษฎีแล้วกันเนาะแต่ว่าในทางปฏิบัติเราก็ยังไม่ได้วัดเนาะว่าเอ้ยตกลงกินไฟคุณกินไฟผมเท่าไหร่แต่คิดว่าน้อยจริงๆนะเพราะว่า มันยังไงเดี๋ยว มันน้อยแล้วกันอ่ะตามนั้นเลยนะ ดีการ์ดนี้ดีนะครับใครได้มาก็จัดว่าดีเลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับท้ายคลิปฝากร้านเหมือนเดิม ipitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายอุปกรณ์แท่นขุดอะไรพวกนี้นะครับก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม วันนี้จะโอเคอะไรเยอะแยะเนี่ย